ปักมุด วันที่ 25 มีนาคมนี้แอลลี่ปล่อยเพลงใหม่ขอร้องอย่าใจร้าย 0% ปล่อยภาพใหม่รัวๆล่าสุดนักร้องสาวแอลลี่อชิรยานิติพลปล่อยโปสเตอร์ teaser ผ่านทาง 411N Official Account สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆอีกครั้งเพราะภาพที่ปล่อยมีความธรรมชาติท่ามกลางทุ่งกว้างแสงโทน warm สัมผัสถึงความเหงาพร้อมปล่อยชื่อเพลงขอร้องอย่าใจร้าย 0% จนแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ว่าแอลลี่สวยมากสวยแต่เศร้า อยากฟังเพลงใหม่แล้ว ซึ่งเพลงนี้จะได้ฟังครั้งแรกในงาน Whisper to Apollo Counting Down to 0% Listening Party ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ณ SIWILAI City Club Level 5 Central Embassy ก่อนจะปล่อยอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 มีนาคม 2568 นี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอร้องอย่าใจร้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ALLY เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Unlimited บนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แอลลี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 411 Music เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 411N ติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินค่ายเพลง 411 Music ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ 411 Music ไม่ว่าจะเป็น YouTube 411N Official Fanpage 4 Nine Twitter และ Instagram @411N อชิรยานิติพลชื่อเล่นแอลลี่เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2547 เป็นบุตรสาวคนเดียวของอ่ำ อมรินทร์นิติพลนักร้องและนักแสดงชื่อดังและจอยอัจฉริยาโดยเธอเกิดวันเดือนเดียวกันกับนักแสดงรุ่นพี่อย่าง ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันแอลลี่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ICS หรือ International Community School ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาธุรกิจการดนตรีมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์ จากวิทยาลัยดนตรีทรัสตี้และเบิร์กลีย์ แอลลี่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงเป็นเจนช่วงวัยรุ่นในภาพยนตร์เรื่องน้อง พี่ที่รักเมื่อปีพ.ศ. 2561 เนื่องจากเธอมีใบหน้าละไม้คล้ายกับยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนางเอกของเรื่อง จากนั้นเธอได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินคนแรกในสังกัด 411 Music ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริพร้อมกับเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้เก็บตัวฝึกฝนเป็นเวลา1 ปีก่อนที่จะได้มีการปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตของเธอคือเพลง How to Love ซึ่งเธอได้ร่วม featuring กับเกรแรปเปอร์นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชื่อดังจากประเทศเกาหลีออกมาให้ได้ฟังโดยได้มีการปล่อย teaser ออกมาเมื่อวันอังคารที่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 จากนั้นจึงได้มีการปล่อย MV ตัวเต็มของเพลง How to Love ออกมาให้ได้ชมและรับฟังหลังจบงาน Debut Showcase ที่ลานพาร์คพารากอนเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2563 จากนั้นในวันเสาร์ที่วันที่ 11 กรกฎาคม พศ 2563 แอลลี่ได้เปิดตัวซิงเกิลพิเศษที่มีชื่อว่า No Matter What I Do กลางงานแฟนมีตติ้งออนไลน์ของตัวเอง ในช่วงปลายปีเดียวกันแอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษจากโปรเจกต์พิเศษ ALLY in the 90s คือเพลงผ้าเช็ดหน้าซึ่งเป็นเพลงเก่าของวง Triumph Kingdom ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2564 แอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ในโปรเจกต์พิเศษนี้คือดาวซึ่งเป็นเพลงเก่าของคริสตินมารีนีเวลและเพลงนี้ก็ยังได้ถูกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเกาะรักกวนหัวใจ ในวันศุกร์ที่วันที่ 1 เมษายน พศ 2565 แอลลี่เดินทางกลับเกาหลีเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีเพื่อกลับไปทำอัลบั้มเพลงใหม่